เย้ มาสนุกกับคิดแคทกันดีกว่าเพื่อนๆ
Dracula แวมไพร์กระหายหนุ่ม ตอนที่1 เคานต์แดรกคูล่า เรื่องราวทั้งหมดได้เล่าผ่านบันทึกประจำตัวของโจนาธานฮาร์เกอร์ ทนายหนุ่มหล่อ ผู้ซึ่งเป็นฝ่ายกฎหมายให้กับบริษัทอสังหาริมทรัพย์แห่งหนึ่ง โจนาธานฮาร์เกอร์ได้รับจดหมายติดต่อจากชายที่มีชื่อว่า เคานต์แดรกคูล่า ซึ่งเขานั้นมีฐานะเป็นขุนนางแห่งทรานซิลเวเนีย โดยใจความในจดหมายนี้ได้ระบุเอาไว้ว่า เคานต์แดรกคูล่านั้นมีความประสงค์ที่จะซื้อตึกอสังหาริมทรัพย์ที่อยู่ในพื้นที่ของลอนดอน เขาจึงได้ติดต่อทางจดหมายมาหาโจนาธาน และได้เชื้อเชิญให้โจนาธานเดินทางไปที่ทรานซิลเวเนีย เพื่อเจรจาและพูดคุยรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องอาคารนั้น โจนาธานจึงได้เดินทางไปที่ทรานซิลเวเนีย เพื่อไปหาเคานต์แดรกคูล่า เพราะโจนาธานเองนั้นก็อยากที่จะรีบปิดการขายงานนี้ ซึ่งเขาเป็นผู้ดูแลอยู่ โจนาธานได้ออกเดินทางไปยังพื้นที่ทวีปยุโรปตะวันออก ซึ่งพื้นที่ในบริเวณนั้นเป็นชนบททางตอนเหนือของทรานซิลเวเนีย โจนาธานได้เข้าไปติดต่อที่โรงแรมแห่งหนึ่งตามคำแนะนำในจดหมายของเคานต์แดรกคูล่า และเขาก็ได้พบกับผู้ดูแลโรงแรม ซึ่งก็ได้มอบจดหมายอีกฉบับของเคานต์แดรกคูล่าให้กับโจนาธาน โดยใจความในจดหมายนั้นได้บอกให้โจนาธานพักผ่อนที่โรงแรมแห่งนี้คืนหนึ่ง และในวันพรุ่งนี้ก็จะมีรถม้ามารับเขาไปที่ปราสาท โดยได้บอกจุดนัดพบเอาไว้ ระหว่างที่โจนาธานพักอยู่ที่โรงแรมแห่งนั้น ภรรยาของเจ้าของโรงแรม เขาก็ได้มอบสร้อยคอไม้กางเขนให้กับโจนาธานเอาไว้ โดยได้บอกกับโจนาธานว่าไม้กางเขนนี้นั้นจะปกป้องเขาจากสิ่งชั่วร้ายได้ ซึ่งเรื่องนี้ก็ได้ทำให้โจนาธานนั้นรู้สึกแปลกใจเป็นอย่างมาก เพราะเขาไม่ได้มีความเชื่อเรื่องไสยศาสตร์หรือเรื่องลึกลับต่างๆแต่อย่างใด โจนาธานได้เข้าพักผ่อนในโรงแรมแห่งนั้นเป็นเวลาหนึ่งคืน ในช่วงเช้าของวันใหม่ โจนาธานจึงได้รีบออกเดินทางไปที่จุดนัดพบ ซึ่งกว่าเขาจะเดินทางไปถึงที่นั่น มันก็เริ่มพลบค่ำแล้ว เขาไม่คิดเลยว่าระยะทางมันจะไกลมากขนาดนี้ หลังจากที่โจนาธานไปถึงจุดนัดพบได้ไม่นาน ก็มีรถม้าวิ่งตัดผ่าความมืดมาหยุดอยู่ที่ตรงหน้าของเขา โดยคนที่ขับรถม้ามานี้นั้น คือชายที่มีร่างสูงใหญ่สวมชุดคลุมสีดำสนิทไปทั่วทั้งร่าง โจนาธานได้ขึ้นไปนั่งบนรถม้าก่อนที่รถจะแล่นออกไป ในระหว่างที่เดินทางโจนาธานก็ได้สังเกตเห็นเรื่องผิดปกติ เพราะเหมือนกับว่าคนขับรถม้านี้นั้น เขาจะพยายามขับรถม้าวนเวียนไปมาในจุดซ้ำๆเดิมๆอยู่ตลอดเวลา ซึ่งโจนาธานนั้นก็เริ่มรู้สึกหวาดหวั่นในใจ ไม่นานมากนัก รถม้าก็วิ่งมาใกล้ถึงปราสาทที่ใหญ่โตและโอ่อ่าและก็ดำทะมึนตัดผ่ากับความมืด ภายใต้เงามืดของปราสาทมีร่างเงาดำของชายคนหนึ่ง เขานั้นมายืนรอเพื่อจะต้อนรับการมาถึงของโจนาธาน เมื่อโจนาธานลงจากรถม้า เจ้าของร่างเงาดำนั้นก็ได้เผยกายออกมา เขาก็คือชายผอมสูงในชุดสีดำ มีใบหน้าขาวซีด ชายคนนี้นั้นก็คือเคานต์แดรกคูล่า เจ้าของปราสาทแห่งนี้ ผู้ที่ได้ติดต่อไปหาโจนาธานนั่นเอง เมื่อโจนาธานได้เห็นใบหน้าอันหล่อเหลาของท่านเคานต์แดรกคูล่าผู้นี้ มันก็ได้ทำให้ความหวาดหวั่นและหวาดกลัวในใจของเขาก่อนหน้านี้ ได้มลายหายไป กลายเป็นความหลงใหลและเคลิบเคลิ้มในเสน่ห์อันเย้ายวนลั่นจวนใจของท่านเคานต์แดรกคูล่าผู้นี้ เคานต์แดรกคูล่าจึงได้กล่าวแนะนำตัว สวัสดีครับ ผมคือเคานต์แดรกคูล่า คนที่ติดต่อไปหาคุณทางจดหมายไงครับ ยินดีต้อนรับคุณสู่ปราสาทของผมนะครับ เคานต์แดรกคูล่ายื่นมือออกมาเพื่อที่จะจับมือทักทายกับโจนาธาน แม้จะตกตะลึงกับความหล่อเหลาของท่านเคานต์แดรกคูล่า แต่โจนาธานก็ได้ทักทายกลับไปพร้อมกับยื่นมือไป และได้จับมือกับท่านเคานต์แดรกคูล่า สวัสดีครับ ผมโจนาธานฮาร์เกอร์ เป็นตัวแทนการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ที่คุณสนใจนะครับ แต่เมื่อโจนาธานได้สัมผัสกับมือของท่านเคานต์แดรกคูล่าผู้นี้ เขาก็ได้รู้สึกเย็นยะเยือกจากจิต มือของเคานต์แดรกคูล่าผู้นี้ มันช่างแข็งและแห้งกร้าน ราวกับกิ่งไม้ ซ้ำยังเย็นสนิทคล้ายกับสิ่งที่ไม่มีชีวิต แม้โจนาธานจะรู้สึกแปลกอยู่บ้าง แต่ด้วยความหล่อเหลาของท่านเขาผู้นี้ และก็ความเป็นกันเองนั้น ก็ได้ทำให้โจนาธานรู้สึกผ่อนคลายมากยิ่งขึ้น เคานต์แดรกคูล่าได้เชิญให้โจนาธานเข้าไปในปราสาทพร้อมกับเขา ซึ่งเมื่อเดินเข้าไปถึงที่ภายในนั้น มันก็เป็นห้องโถงที่ดูกว้างขวาง และได้มีการจัดเตรียมอาหารหรูหราเอาไว้ต้อนรับโจนาธานเป็นอย่างดี โจนาธานจึงได้ร่วมดินเนอร์และพูดคุยกันกับท่านเคานต์แดรกคูล่าผู้นี้ที่โต๊ะอาหารแห่งนั้น ด้วยความที่โจนาธานรู้สึกหลงใหลและเคลิบเคลิ้มในความหล่อของท่านเคานต์แดรกคูล่าผู้นี้ เขาจึงได้สังเกตและพิจารณาเคานต์แดรกคูล่าอย่างละเอียด ก่อนที่เขาจะพบกับความผิดปกติที่ทำให้เคานต์แดรกคูล่าผู้นี้นั้นดูมีเสน่ห์แตกต่างจากคนทั่วไป เสน่ห์เหล่านั้นมันน่าจะมาจากผิวสีขาวซีดของเขา ซึ่งก็ขาวซีดมากกว่าปกติ หูที่เชิดและตั้งขึ้น และก็เป็นทรงแหลม ซ้ำเวลาที่เขาพูดก็ยังมองเห็นเขี้ยวที่แหลมคมอยู่ภายในปาก ซึ่งเขี้ยวนั้นมันก็ยาวมากกว่าปกติจนเห็นได้ชัดเจน หลังจากที่โจนาธานได้ดินเนอร์มื้อแรกกับเคานต์แดรกคูล่าและได้รู้จักกันบ้างเล็กน้อย โจนาธานก็ได้เข้าไปนอนในห้องที่เคานต์แดรกคูล่านั้นได้จัดเตรียมเอาไว้ให้เขา และในคืนนั้นเองเขาก็หลับไปด้วยความอ่อนล้าจากการเดินทาง โจนาธานได้มารู้สึกตัวอีกที มันก็เป็นช่วงที่เช้าแล้ว แต่เมื่อเขาออกมาจากห้องเพื่อมาที่ห้องโถง กลับไม่เห็นเงาของท่านเคานต์แดรกคูล่าในปราสาทแห่งนี้เลย โจนาธานพบเพียงแค่เศษกระดาษโน้ตที่ท่านเคานต์แดรกคูล่าได้ทิ้งเอาไว้ โดยมีใจความข้างในนั้นว่า สวัสดีครับคุณโจนาธาน หวังว่าคุณคงนอนหลับฝันดีนะครับสำหรับคืนแรกนี้ พอดีว่าวันนี้ผมมีธุระที่ต้องออกไปทำข้างนอกก่อน และผมจะกลับมาช่วงค่ำๆเชิญคุณพักผ่อนให้เต็มที่ ไว้คืนนี้เราค่อยพบกันใหม่ เขาแดรกคูล่า หลังจากที่ได้อ่านข้อความ โจนาธานจึงได้เริ่มสำรวจภายในปราสาทแห่งนี้ที่มันช่างกว้างใหญ่และโอ่โถง ซึ่งก็ได้พบกับความจริงที่ว่าข้าวของเครื่องใช้ภายในปราสาทแห่งนี้ รวมถึงเครื่องประดับต่างๆ ล้วนแล้วแต่เป็นของที่มีราคาสูงและก็หายาก ซึ่งก็เป็นเครื่องหมายบ่งบอกเลยว่า ชายผู้นี้หรือเขาแดรกคูล่านั้น ร่ำรวยมากขนาดไหน แต่ที่ค่อนข้างแปลกมากก็คือ ภายในปราสาทแห่งนี้นั้น ปราศจากกระจกที่สะท้อนเงาของคนลงไปได้ ซึ่งโจนาธานนั้นก็ได้เดินสำรวจปราสาทแห่งนี้อย่างเพลิดเพลินจนถึงช่วงค่ำเขาแดรกคูล่าได้มาปรากฏตัวอีกครั้งต่อหน้าของโจนาธาน จากนั้นทั้งคู่ก็ได้เริ่มสนทนาและพูดคุยกันอย่างใกล้ชิด เพราะเขาแดรกคูล่านั้นอยากที่จะให้โจนาธานสอนภาษาอังกฤษสำเนียงสื่อสารแบบคนลอนดอนให้กับเขา ทั้งคู่นั้นใกล้ชิดกันจนโจนาธานเริ่มรู้สึกหลงใหลและเคลิบเคลิ้มในตัวของเขาแดรกคูล่าผู้นี้ หลังจากสอนภาษาแล้วโจนาธานก็ได้ชี้แจงรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับอาคารที่เขาแดคูล่านั้นสนใจ ซึ่งอาคารหลังนี้นั้นมีชื่อเรียกว่าคาแฟกอยู่ใกล้กับโรงพยาบาลจิตเวชและยังอยู่ใกล้กับโบสถ์เก่าแห่งหนึ่งซึ่งไม่ได้ใช้งาน ทั้งคู่ได้พูดคุยกันอยู่นานจนเขาแดคูล่านั้นขอตัวออกไป โจนาธานจึงได้ไปเข้านอน แม้ว่าเขานั้นจะอยากอยู่กับเขาแดคูล่าต่อให้นานกว่านี้ก็ตาม ซึ่งพอดูดีๆแล้วช่วงเวลานี้นั้นมันก็เริ่มจะใกล้เช้าแล้วนั่นเอง ในตอนเช้าของวันใหม่ เขาแดคูล่าก็ได้หายไปอีกตามเคย เหลือทิ้งไว้เพียงแค่จดหมาย ในครั้งนี้โจนาธานจึงได้ลองเดินสำรวจรอบๆดู ซึ่งด้วยความเพลิดเพลินก็ทำให้โจนาธานนั้นเดินสำรวจไปจนถึงเวลาพลบค่ำเขาจึงได้คิดว่าเขานั้นควรจะโกนหนวดโกนเคราของเขาซะหน่อย ในตอนที่โจนาธานกำลังโกนหนวดของเขา เขาแดคูล่าก็ได้โผล่มาแบบไม่ให้ซุ้มให้เสียง ซึ่งนั่นก็ได้ทำให้โจนาธานตกใจและมีดโกนที่อยู่ในมือก็บาดเข้าไปที่หน้าของเขา ซึ่งในตอนนั้นเองเขาแดคูล่าก็ถึงกับตาลุกวาวเมื่อได้เห็นเลือดที่ไหลออกมาจากใบหน้าของโจนาธาน เขาแดคูล่ามีท่าทางกระหายเป็นอย่างมากก่อนที่เขาจะรีบพุ่งเข้ามากอดร่างโจนาธานเอาไว้และเขาก็พยายามที่จะซุกไซเข้าไปที่ใต้คางในจุดที่มีบาดแผลของโจนาธาน ในตอนนี้ใจของโจนาธานนั้นได้แต่เต้นระรัวไปด้วยความตื่นเต้น เพราะเขานั้นอยากจะได้อยากจะโดนมานานมากหลายคืนแล้ว แต่ในขณะที่ใบหน้าของเขาแดคูล่าเข้าไปใกล้กับคอของโจนาธาน ทันใดนั้นเองสายตาของท่านเขาแดคูล่าก็ได้เหลือบมองไปเห็นสร้อยคอรูปไม้กางเขนที่ภรรยาเจ้าของโรงแรมนั้นให้กับโจนาธานเอาไว้ เขาแดคูล่าถึงกับหยุดชะงักและรีบผละตัวออกมาจากโจนาธาน สิ่งนี้ได้ทำให้โจนาธานรู้สึกเซ็งเป็นอย่างมาก เพราะเขาคิดว่าคืนนี้นั้นเขาจะต้องได้ต้องโดนแล้ว เขาแดคูล่ากลับมาอยู่ในท่าทางที่สุขุมดังเดิมเหมือนกับแต่ก่อนและเขาก็ได้กล่าวตักเตือนเรื่องโจนาธานที่ทำมีดโกนหนวดบาดจนมีเลือดออกมา คุณโจนาธานครับผมจะขอเตือนคุณเอาไว้อย่างนะครับ ตอนที่คุณน่ะอยู่ในปราสาทแห่งนี้กรุณาอย่าพยายามให้ตัวเองมีเลือดออกหรือบาดแผลนะครับพอดีว่าผมไม่ค่อยชอบ เมื่อได้ยินดังนั้นโจนาธานจึงได้แต่งวยงงกับเรื่องพิลึกพิลั่นนี้ มีหนำซ้ำท่านเขาแดกคูล่าผู้นี้ยังมีท่าทางที่ดูไม่ค่อยปกติเหมือนกับเขามีลับลมคมในอยู่ตลอดเวลา ถ้าไม่ติดว่าเขาแดกคูล่าผู้นี้เป็นคนที่รูปหล่อโดนใจและโจนาธานก็ยังต้องปิดงานขายอาคารแห่งนี้ โจนาธานเองก็คงจะรีบเผ่นหนีไปจากสถานการณ์ที่ผิดปกตินี้เป็นแน่ หลังจากนั้นทั้งคู่ก็ได้เริ่มพูดคุยกัน ซึ่งส่วนมากก็เป็นเรื่องสัพเพเหระทั่วไป เขาแดกคูล่านั้นได้เล่าประวัติส่วนตัวของเขาที่ดูยิ่งใหญ่และประวัติของต้นตระกูลของเขาอย่างภาคภูมิใจนำเสนอ หลังจากนั้นเขาแดกคูล่าก็ได้พยายามที่จะโน้มน้าวใจให้โจนาธานนั้นเขียนจดหมายส่งกลับไปหาที่ทำงานของเขาและก็แฟนหนุ่มของเขาที่อยู่ที่บ้านว่าโจนาธานนั้นจะต้องอยู่ที่ปราสาทแห่งนี้ราวๆอีก1 เดือน ซึ่งเขาได้เขียนจดหมายนี้และก็ยื่นให้เขาแดกคูล่าไปแต่โดยดีเพราะเขานั้นกำลังเคลิบเคลิ้มอยู่ในความหล่อ หลายวันต่อมาโจนาธานยังคงอยู่ที่ปราสาทของเขาแดกคูล่า และเขาก็เริ่มเห็นสิ่งผิดปกติมากยิ่งขึ้นอย่างเช่นการเห็นเขาแดกคูล่านั้นปีนป่ายไปตามกำแพงเหมือนกับสไปเดอร์แมน ในตอนนี้เขาเริ่มหวาดกลัวเขาแดกคูล่าผู้นี้มากยิ่งขึ้นแม้ว่าเขาแดกคูล่านั้นจะเป็นหนุ่มหล่อขวัญใจของเขาก็ตาม แม่โจนาธานเพิ่งจะมารู้สึกกลัว คืนหนึ่งโจนาธานได้แอบเดินสำรวจภายในปราสาทและก็ได้งัดแงะเข้าไปในห้องห้องหนึ่งที่มีกุญแจล็อกเอาไว้ ภายในห้องห้องนั้นเขาก็ได้เจอกับชายหนุ่มหล่อล่ำกล้ามตุงถึง3คน โดยโจนาธานนั้นถึงกับตาลุกวาวและร้องว้าวออกมา อ้าวโอ้โห นี่มันฮาเลมชัดๆเลยอยากได้อยากโดนโดนไปหมดทุกคนเลย เมื่อได้เห็นโจนาธานเดินเข้ามา ชายหนุ่มกล้ามตุงทั้ง3คนก็รีบเดินปี่เข้าไปหาโจนาธานด้วยท่าทางสนอกสนใจเขาและก็ดูกระหายมากเช่นกัน ในตอนนี้โจนาธานก็เกิดความรู้สึกเคลิบเคลิ้มและมึนงงดังต้องมนต์สะกด และเขาก็พร้อมที่จะนอนแผ่ร้องแอให้กับสามหนุ่มสามมุมกล้ามตุงทั้ง3คนนี้นั้นได้ชิดเชยชม ทั้งสามหนุ่มหล่อกล้ามตุงกำลังจะเข้าไปไซที่ซอกคอของโจนาธาน พร้อมกับคมเขี้ยวที่แหลมคมเพื่อดูดเลือดของเขา แต่โจนาธานนั้นกลับคิดว่าทั้งสามคนนี้นั้นกำลังจะทำให้เขาได้ฟิน ทันใดนั้นเองเขาแดกคูล่าก็ได้ปรากฏตัวออกมาพร้อมตะคอกเสียงดังใส่ทั้งสามหนุ่มกล้ามตุงนั้น ซอบยูเมาไอ้หนุ่มคนนี้มันเป็นของข้า พวกเจ้าทั้งสามคนน่ะไม่มีสิทธิ์จะมาแตะต้องคนของข้า และอีกอย่างข้ายังต้องใช้งานไอ้เจ้าหนุ่มคนนี้ให้ทำงานให้กับข้าก่อน พวกเจ้ารอไปก่อน ให้ข้าเบื่อแล้ว เวลานั้นค่อยเป็นคิวของพวกเจ้า เมื่อได้ยินทางนั้นทั้งสามหนุ่มกล้ามตุงจึงได้ผละตัวออกมา ในขณะเดียวกันโจนาธานก็ได้เดินโซซักโซเซเหมือนกับเขาสติหลุดลอยและแยกไม่ออกว่าสิ่งที่ได้เกิดขึ้นและพบเจอในวันนี้นั้นมันคือความจริงหรือความฝันกันแน่ เขาได้แต่เดินกลับไปที่ห้องของเขา และก็ฟุบตัวลงนอนและหลับไป ชะตากรรมของโจนาธานฮาเกอร์จะเป็นเช่นไร เขาจะรอดชีวิตมาจากปราสาทผีดูดเลือดของเขาแดคูล่าได้หรือไม่ โปรดติดตามตอนต่อไป
เย้ มาสนุกกับคิดแคทกันดีกว่าเพื่อนๆ